ข้าแต่พระเจ้า ท่ามกลางสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ทั้งความทุกข์ยาก โรคภัย และปัญหาต่างๆ เราขอบคุณพระองค์สำหรับพระสัญญาที่พระองค์ตรัสว่า พระองค์จะไม่ทอดทิ้งเรา พระเจ้าจะอยู่กับเราด้วยเสมอ ขอบคุณพระเยซูคริสต์ผู้เป็นเถาองุ่น เราเป็นแขนง ขอให้ชีวิตของเราเข้าสนิทอยู่ในพระองค์ เพื่อจะเกิดผลมาก เพราะถ้าแยกจากพระองค์ เราจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย เราจะไม่กระวนกระวายในสิ่งใดๆ แต่อธิษฐานมอบทุกสิ่งให้พระเจ้า ขอสันติสุขของพระองค์ คุ้มครองจิตใจและความคิดของเรา ให้ใจของเราเพ่งไปที่ความจริง ความดีงาม และความบริสุทธิ์ของพระองค์ ให้ชีวิตของเราทำในสิ่งที่ได้เรียนรู้จากทางของพระองค์ อธิษฐานด้วยความเชื่อ ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน